นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่สองร้อยแปดสิบหกหลังจากที่เจียงอาเฉียนนะครับได้ใช้ดาบคีตะมังกรเข้าปะทะห้ำหั่นกับกงหยวนอย่างดุเดือดแต่ว่าดูเหมือนว่าเจียงอาเฉียนของเรานะครับจะเป็นฝ่ายเพียงพล้ำถึงแม้ว่าทุกคนต่างก็จะมองออกนะครับว่าเขายังไม่ทุ่มสุดกำลังก็ตามบัดนี้เจียงอาเฉียนได้โยนงานมาให้พระเอกของเราลู่โจเนาะในฝั่งของหยวนเอ๋อที่นางพยายามนั้นจะขออนุญาตผู้เป็นอาจารย์เพื่ออยากที่จะต่อสู้และจัดการกับกงหยวนอย่างไรก็ดีนะครับพระเอก คิดพิจารณาแล้วว่ายังไงหยวนเอ๋อก็ไม่น่าไหวก็เลยได้พูดขึ้นลืมมันไปซะเถอะลู่โจสายหัวปฏิเสธหยวนเอ๋อไม่ได้รับอนุญาต กงหยวนนะครับได้ยิ้มก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อมันยังไม่สายไปหรอกหรือข้านะมาที่นี่เพื่อที่จะมารับดาบมารพวกเจ้านะไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยด้วยซ้ำไปลู่โจไม่ได้โกรธเคืองนะครับและเขาพูดขึ้นหืม พลังพุทธปีศาจไม่ใช่พลังพุทธที่แท้จริง วิถีพุทธ ทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่เป็น วิชาที่เก่งกาจด้วยกันทั้งนั้นเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับกงหยวนก็ได้สวนกลับในทันทีเฮ้เจ้าพูดแบบนั้นได้ยังไงข้าเป็นเพียงคนเดียวในใต้หล้าเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนวิธีพุทธทั้งสองสายได้ด้วยตัวเพียงคนเดียวและสามารถร่วม มันอยู่ในตัวของข้าคนนี้ ลู่โจสายหัวนะครับตัวเองเขาได้ตอบกลับไปเฮ้อเฮ้อข้าคิดว่าเจ้านะ จะมีอะไรดีกว่านี้เสียอีกถึงได้คิดมั่นใจที่จะทำลายม่านพลังของม่านพลังดาบทั้งเจ็ดสุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าข้าคนนี้จะประเมินเจ้าสูงไปสินะกงหยวนหืม กงหยวนนะครับที่ได้ยินแบบนั้นเขารู้สึกโมโหเป็นอย่างมากแต่ว่าอย่างไรก็ตามพระเอกของเราลู่โจนั้นได้ยกมือขึ้นนะครับและบัดนี้การโจมตีของเพชฌฆาตในมือนั้นแครก ในตอนนั้นเองนะครับก่อนที่พระเอกจะได้ใช้การโจมตีของเพชฌฆาตเพื่อกุดหัวในส่วนของกงหยวนนักบวช ชาวพุทธอย่างไรก็ดีจู่ๆหลุมศพขนาดยักษ์กลับได้ถูกเปิดออกนะครับชิ้นส่วนที่เคยถูกโจมตีบัดนี้มันได้พังทลายไปแล้วคำจารึกที่อยู่ที่ศพนะครับได้ลอยขึ้นไปบนอากาศมันอัดแน่นกันจนดูไม่เป็นรูปเป็นร่างแสงสว่างนะครับได้ส่องสว่างไปทั่วทั้งสถานที่เมื่อเศษหินพังทลายที่ได้ลอยนั้นเมื่อเวลาผ่านไปมันก็ตกลงสู่พื้นดาบสำริดนะครับดาบชั้นดีเล่มหนึ่งก็ได้ลอยขึ้นจากพื้นเมื่อคำจารึกมาบรรจบกันมันนั้นนะครับราวกับท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนในทันทีมันเหมือนกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟคำจารึกทั้งหลายได้พุ่งเข้าหาดาบเล่มนั้น ในตอนนั้นเองนะครับมันเต็มไปด้วยคลื่นพลังสีดำดาบใหญ่ที่ได้ถูกคำจารึกทั้งหลาย เข้า ดาบใหญ่นะครับได้ถูกคำจารึกทั้งหลายเข้าครอบงำและเปิดใช้งานที่ใบดาบกำลังสั่นมาเล็กน้อย มีโซ่ถึงแปดเส้นด้วยกันนะครับที่ล้อมรอบดาบเล่มนั้นเอาไว้คนอื่นๆที่เห็นแบบนั้นได้แต่ตื่นตกใจ โซ่ทั้งแปดที่ แต่เดิมนั้น มันมีไว้เพื่อที่จะยึดล้มขวางอ่ามีไว้เพื่อยึดล้มขวางศพใช่แล้วครับแท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้มีไว้เพื่อยึดล้มฝังศพนี้แต่อย่างใดแต่แต่มันเมื่อมันมีไว้เพื่อยึดดาบนะครับเพื่อเก็บรักษาดาบขนาดใหญ่นี้ต่างหากกงหยวนนะครับยังคงรอยอยู่ที่เดิมตัวเขาหันไปมองดาบที่อยู่ตรงหน้าเขานะครับเขาได้หัวเราะอย่างตื่นเต้นก่อนจะพูดออกมาฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็จะได้รับรางวัลที่ตัวเองนั้นรอคอยมาเนิ่นนานเสียงหัวเราะของนักบวชเฒ่านั้นดังก้องไปทั่วสุสานแห่งดาบผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับที่กำลังรับมือกับดาบที่บินอยู่ในอากาศนั้นในเวลานี้เองพลังคลื่นเสียงได้ทำให้พวกเขาต้องถอยห่างจากดาบมานะครับผู้ที่ไม่สามารถต้านทานพลังโจมตีได้นั้นถึงกับต้องหมดสติล้มลงไปกับพื้นราวกับโดนฮาคิราชัน ในตอนแรกนะครับลู่โจเขาคิดจะตั้งใจจบชีวิตกงหยวนแต่เมื่อเห็นดาบขนาดใหญ่ตัวเขานั้นก็ได้หยุดความคิดนี้เสียก่อนดาบเล่มนี้มันดูแปลกดาบขนาดใหญ่นะครับสั่นตัวเองราวกับว่ามันพยายามจะหลุดออกจากการพัฒนาการโซ่ใหญ่ทั้งแปดเส้นนั้นบัดนี้แทบที่จะไม่สามารถผนึกดาบเล่มนี้ได้อีกต่อไปกงหยวนได้พูดย้ำนะครับด้วยน้ำเสียงอันนุ่มลึกเฮ้อ อย่าได้เกียรติข้าเลยข้าจะเป็นผู้รับดาบเล่มนี้เอาไว้เองตัวเขาได้พลิกตัวกลางอากาศอย่างเท่นะครับก่อนที่จะกางฝ่ามือออกในระหว่างนั้นตัวเขาก็ได้ลดตัวลงมาเพื่อจับดาบมารอย่างไรก็ดีนะครับในตอนนั้นเองพลังของดาบก็ได้รายล้อมกงหยวนเอาไว้เสียก่อนบุ้ม ราวกับว่าดาบมารนะครับมีสัมผัสนึกคิดเป็นของตัวเองทันทีที่กงหยวนเข้ามาใกล้มันก็ถูกพลังงานจากดาบนั้นจู่โจมทำให้กงหยวนคนนั้นกระเด็นลอยกลับไปกงหยวนถึงกับต้องเบิกตากว้างบุ้มตัวเขานะครับ กระเด็นถอยกลับมาอีกครั้งในเวลาเดียวกันนะครับดาบหลายดาบทั้งหลายที่เข้าจู่โจมผู้ฝึกยุทธก่อนหน้านี้นั้นต่างก็หันกลับมารวมตัวกันใหม่มันเป็นดาบมารนั่นเองนะครับที่ได้เรียกดาบทั้งหมดมา โดยการที่ตัวดาบมารนะครับเป็นหัวหน้าเพื่อสั่งเปลี่ยนทิศทางในการโจมตีให้ไปโจมตีที่กงหยวนแทนชิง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 ดาบทุกเล่มนะครับบัดนี้ได้กลับมาโจมตีกงหยวนหลังจากนั้นมันก็ได้บินกลับมารวมตัวจากทุกคนแห่งกงหยวนไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าดาบมารนั้นจะเชื่อฟังตัวเขายากถึงเพียงนี้กงหยวนได้ใช้พลังมุทาของตัวเองออกมาตูมตูมตูมกลุ่มดาบรอยฟ้านะครับได้พุ่งโจมตีที่กงหยวนเป็นระลอกที่สองยังมีดาบอีกส่วนหนึ่งนะครับที่โจมตีในส่วนของผู้ฝึกยุทธทั้งหลายในตอนนี้นั้นผู้ฝึกยุทธเหลือกันแค่หยิบมือเดียวมันเป็นการโจมตีที่บอกได้เลยว่าไม่เลือกปฏิบัติเฮ้อ ช่างเป็นพลังดาบที่สะพรึงและน่ากลัวไรเช่นนี้เจียงอาเฉียนได้พูดออกมาด้วยความตกใจ ดาบพวกนี้มันได้สะสมพลังเก็บกักเอาไว้เนิ่นนาน ในคราวนี้ในคราวที่พวกมันเอาจริงพวกมันก็เลยปลดปล่อยพลังระเบิดและปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาเป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างที่เจ้าว่าชินฉานได้แสดงความคิดเห็นออกมาด้วยความหวาดกลัวในตอนนั้นเองนะครับดาบจำนวนมากก็ได้พุ่งเข้าใส่พวกเขาเชกเช่นเดียวกันลู่โจหยวนเอ๋อเจียงอาเฉียนและก็ชินฉาน หยวนเอ๋อไม่รอช้านะครับรีบป้องกันดาบที่โจมตีใส่ด้วยม่านพลังของตัวเองอีกครั้งกงหยวนยังคงป้องกันตัวเองจากดาบมากมายเหล่านั้นเอาไว้ได้ นักบวชเฒ่า แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอเจียงอาเฉียนไม่คิดเลยนะครับว่าพลังมุตราสามารถป้องกันดาบลอยฟ้านับไม่ถ้วนได้ ดาบขนาดใหญ่นั้นยังคงไม่หยุดแค่นั้นมันใช้เวลาไม่นาน ก่อนที่โซ่ทั้งแปดนะครับโซ่ขนาดมหึมานั้นจะแหลกสลายและหลุดออกดาบมารเป็นอิสระแล้วดาบมารที่ได้สะสมพลังนะครับมันก็ได้ส่องประกายแสงสีแดงออกมาใบดาบนั้นนะครับตอนนี้ มีแสงสีแดงราวกับอภินิหารหลังจากสั่นสะเทือนอยู่ชั่วครู่หนึ่งดาบมารก็ได้เปลี่ยนทิศทางดาบอื่นๆเองก็ได้ต่างหลีกทางให้กับมันนะครับราวกับราชันที่เดินเดินฝ่าหมู่ฝูงประชาชน ปุ๊บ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 บัดนี้นะครับ ดาบมารเล่มนั้นนะครับมันได้พุ่งเข้าหากงหยวนอีกครั้งดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นการตรงมาของดาบมารนะครับ พลังมุตราที่ตัวเขาเคยใช้นั้นมันได้ขยายใหญ่กว้างขึ้นกว่าแต่ก่อน ตูม การปะทะกันระหว่างดาบมารและพลังมุทรานะครับบัดนี้นั้นจน การปะทะกันของดาบมารและคลื่นพลังมุทรานั้นรุนแรงเป็นอย่างมากจนทำให้ทั่วทั้งผืนแผ่นดินแถวนี้นะครับสั่นสะเทือนอย่างไรก็ดีนะครับดาบมารนั้นยังคงถูกพลังมุทราสกัดกั้นเอาไว้ได้มันถูกหยุดไว้กลางอากาศนะครับก่อนที่จะเริ่มโจมตีกงหยวนอีกครั้งหืมนี่คือเขตแดนของดาบมารนอกจากนี้ ยังได้พลังจากม่านพลังแห่งดาบทั้งจิตเสริมความแข็งแกร่งอีกด้วยดูเหมือนว่ากงหยวนคงจะโชคไม่ดีสักเท่าไหร่เจียงอาเฉียนได้พูดขึ้นเขาจ้องมองการต่อสู้นะครับและดูตื่นเต้น ในตอนนั้นเองนะครับดาบมารยังคงโบยบินและโจมโจมตีในส่วนของ กงหยวนอย่างบ้าคลั่งราวกับว่าตัวมันนั้นมีพลังล้นหลามไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยบุ้มบุ้มบุ้มตุ้มตุ้มตุ้มกงหยวนไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากต้องป้องกันและต่อกรกับดาบมารที่กำลังบ้าคลั่งพลังวิถีพุทธนะครับรวมไปถึง พลังวิถีพุทธปีศาจของเขานั้น ตัวเขาได้ใช้มันออกมานะครับและโจมตีถาโถมเข้าใส่ดาบมารแต่ถึงแบบนั้นน่าเสียดายดาบมารที่ถูกการโจมตีเองก็แทบที่จะไม่มีรอยขีดข่วนหรือได้รับผลกระทบเลยแม้แต่น้อยเมื่อเวลาผ่านพ้นไปนะครับพลังของดาบมารมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพลังของมันไม่ดูลดน้อยถอยลงเลยในตอนนั้นเองนะครับ พลังพุทธองค์กายาทองคำก็ได้ปรากฏขึ้น มันเป็นพลังร่างทองที่สามารถปัดเป่าดาบลอยฟ้าที่เข้ามาโจมตีทั้งหมดได้ ดาบปีศาจนะครับเป็นเพียงดาบเล่มเดียวนะครับที่ยังคงโจมตีกงหยวนอยู่ดาบมารนะครับเมื่อกี้หมายถึงดาบมาร มันยังคงหาช่องทางโจมตียังไม่ลดละ ไม่มีทางแม้แต่พุทธองค์กายาทองคำนะครับ ก็ยังปราบดาบมารไม่ได้งั้นเหรอเจียงอาเฉียนได้แต่กลืนน้ำลายนะครับที่เห็นแบบนั้นแล้วตัวเขาจะเอาดาบเล่มนี้มาเป็นเจ้าของได้ยังไงกันแม้แต่สุดยอดพลังพุทธองค์กายาทองคำยังไม่อาจที่จะสามารถยัดเยียดความปราชัยกับดาบมารได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากงหยวนนั้นจะต้องตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำแน่นอนพลังร่างอวตารและพลังกายาทองคำนะครับล้วนแล้วแต่เป็นพลัง อันมหาศาลนะครับ และต้องใช้แรงลมปราณเพื่อที่จะคงรูปลักษณ์ของมันเอาไว้การจะใช้สุดยอดพลังเป็นเวลานานถือว่าเป็นอะไรที่แสนจะยากเป็นไปตามคาดนะครับไม่นานหลังจากนั้นพลังพุทธองค์กายาทองคำก็ได้จางหายไปก็ไอร่างพระพุทธองค์กายาทองคำนะครับมันก็คล้ายๆกับร่างโลกุตระกายร้อยวิบัตินั่นแหละครับแต่มันจะมีอยู่ในส่วนของพวกนักบวชจะใช้เป็นส่วนมากนะครับ เราคิดเดี๋ยวว่าเป็นร่างร่างอวตารของฝั่งนักบวชก็ได้เนาะ พุฟดาบมารยังลงอ่าพุฟดาบมารยังคงไล่กวดกงหยวนนะครับด้วยความเร็วที่แสนจะน่ากลัวดวงตาของเขาตกตะลึงนะครับตัวเขาจ้องมองไปที่ยางตัวเขาจ้องมองไปที่ดาบมารอย่างตื่นเต้น อ๋อบ้าน่ะข้าไม่อยากเชื่อเลยมันแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันตัวเขานะครับหลังจากได้สติเขาก็ได้ตื่นตกใจกงหยวนนะครับบัดนี้ได้ร่วงหล่นลงบนพื้นนะครับในตอนนี้นั้นการโจมตีสุดท้ายของดาบมารหลังจากที่พระพุทธองค์กายาทองคำนะครับไม่สามารถสกัดกั้นการโจมตีนี้ไว้ได้พุฟ ตูมและแล้วนะครับดาบมารก็ได้พุ่งผ่านร่างของตัวเขาใช่แล้วครับในเวลานี้กงหยวนได้ร่วงหล่นจากบนอากาศนะครับตกลงสู่พื้นอีกครั้งร่างอันไร้วิญญาณของเขานอนแน่นิ่งไม่ขยับไปไหนแม้ว่าจะตายไปแล้วนะครับแต่รูปประคำของกงหยวนนั้นยังคงส่องแสงสว่างอย่างสลุดสลัวอย่างน่าประหลาดใจการแสดงออกของทุกๆคนนะครับเปลี่ยนแปลงไปมากกงหยวนที่เป็นเจ้าอาวาสของวิหารแห่งความว่างเปล่าเขาถือได้ว่ามีพลังเทียบเท่ากับผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัวเจ็ดกลีบเขาเป็นผู้ใช้วิชาพุทธผสมผสานเป็นไปได้ยังไงที่ยอดฝีมือระดับนั้นจะถูกดาบมารจัดการไปทุกๆคนนะครับต่างก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นทั้งๆที่มันเป็นไปแล้วแต่ถึงแบบนั้นเรื่องนี้ก็ได้รับการพิสูจน์กับตาตัวเอง เมื่อดาบมารสามารถจัดการกับเป้าหมายของมันได้นะครับ มันได้หันไปหาผู้ฝึกยุทธฝ่ายธรรมะที่มาจากสี่สำนักใหญ่ และมันเริ่มไล่จัดการนะครับ ผู้คนอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเทียบกับฝีมือกงหยวนนะครับ ผู้ฝึกยุทธที่เหลือล้วนแล้วแต่อ่อนแอจนน่าสมเพช ทุกๆคนนั้นต่างก็ถูกพรากชีวิตไป สายฝนแห่งเลือดนะครับ เริ่มไหลรินไปทั่วสุสาน เมื่อเห็นแบบนั้นนะครับ ชินจานก็ได้พูดออกมาอย่างเป็นกังวล เออ ท่านผู้อาวุโส พวกเราคงจะไปต่อไม่ได้แน่ ดาบมารเองก็คงจะโจมตีพวกเราในไม่ช้านี้ แม้ว่าจะได้ฟังแบบนั้นนะครับ หยวนเอ๋อกลับไม่สะทกสะท้าน เฮ้ เจ้าพวกนั้นน่ะสมควรตายแล้ว นั่นคือผลของการที่เจ้าพวกนั้นนั้นบังอาจโอบล้อมจินถิงซานยังไงล่ะ ผู้ฝึกยุทธจากสี่สำนัก ผู้ฝึกยุทธจากสี่สำนักใหญ่นั้น ต่างก็เป็นศัตรูกับจินถิงซานตั้งแต่แรกอยู่แล้ว การที่พวกเขาจะถูกดาบมารสังหารนะครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับลู่โจว แต่หากพวกเขานั้นไม่ถูกจัดการไปยังไงซะ ทุกคนก็คงจะคิดโจมตีจินถิงซานในภายภาคหน้าอีกแน่นอน ผู้ฝึกยุทธจากสำนักร่อยอ่าผู้ฝึกยุทธจากสำนักย่อยที่เหลือนะครับ ต่างก็รอดมาและก็กระจัดกระจายก็ได้เริ่มหนีนะครับ ทุกคนนั้นอ่อนแอเกินไป เมื่อดาบมารสังหารทุกคนที่อยู่ตรงหน้านะครับ บัดนี้มันก็ได้หันมาที่ทิศทางของลู่โจว เจียงอาเฉียนเห็นแบบนั้นนะครับ ก็ทำอะไรไม่ถูก ดาบเล่มนี้ ดาบมารจะต้อง จะต้องมีวิธีเลือกคู่ต่อสู้เป็นแน่ ดาบยังไงก็เป็นแค่ดาบอยู่วันยังค่ำ ยังไงซะ มันถูกขับเคลื่อนด้วยพลังของม่านพลัง มันไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิด บางทีอาจจะมีใครสักคนควบคุมมันอยู่ก็เป็นได้ หรือไม่ก็อาจจะมีใครสักคนควบคุมเรื่องนี้อยู่ที่เบื้องหลังก็เป็นได้ ชินจานได้พูดคาดเดาเหตุการณ์ออกมา ลู่โจพยักหน้าเห็นด้วยนะครับ ตัวเขาได้ตรวจสอบมา ตัวเขานั้นได้ตรวจสอบรอบตัวมาแล้วนะครับ เนื่องจากตัวเขาสงสัย แต่กลับไม่พบอะไรที่ผิดปกติ ในตอนนั้นเองเจียงอาเฉียนก็กระโจนไปข้างหน้านะครับ ปัดป้องดาบมารด้วยดาบคีตะมังกรของตัวเอง มันเกิดประกายไฟนะครับ หลังจากสุดยอดดาบทั้งสองปะทะกัน เพลง ดาบคีตะมังกรนะครับ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในยอดดาบ มันเป็นดาบระดับสวงสวรรค์เหมือนกัน ในส่วนของดาบมารแน่นอนครับ ความสามารถระดับนี้นั้น ยังไงซะก็อยู่ในดาบระดับสวรรค์อยู่แล้วนะครับ อย่างที่เราทราบกันในตอนก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่แล้วว่ามันเป็นสมบัติระดับสวงสวรรค์ชั้นสูง ส่วนคีตะมังกรเนี่ยก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ว่ามันอยู่ชั้นกลางหรือหรือชั้นสูง แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในมือของเจียงอาเฉียนชายผู้คลั่งไคล้แห่งดาบ การปะทะกันของดาบมารและดาบคีตะมังกรนั้นนะครับ ได้ไล่กันรุกปัดกันรับอย่างดุเดือด เพลงเพลงเพลงการปะทะกันระหว่างสองสุดยอดดาบนะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไปกว่ากัน ทั้งเจียงอาเฉียนและดาบมารนะครับ ได้ปะทะต่อกันอีกหลายครั้ง แม้ว่าจะตอบโต้กลับไปได้บ้างนะครับ แต่เชียงอาเฉียนก็ไม่อาจที่จะเป็นฝ่ายที่พูดได้เต็มปากว่าเหนือกว่าดาบมารในความเป็นจริงนะครับถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปชะตากรรมของเขาคงไม่ต่างอะไรจากกงหยวนนะครับแทนที่จะเลือกถอยหนีตัวเขากลับรวมพลังเอาไว้ที่ดาบแทนเจียงอาเฉียนได้เคลื่อนไหวอย่างว่องไวนะครับก่อนที่จะปรากฏข้างๆลู่โจวฟุฟใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อเฮ้อข้าเอาชนะมันไม่ได้แน่ถ้าหากยังฝืนสู้ต่อไปข้ามีหวังหมดแรงและคงถูกฆ่าไปเสียเปล่าๆเฮ้เจ้าน่ะอ่อนแอท้ายที่สุดแล้วก็คงจะต้องเป็นข้าสินะหยวนเอ๋อไม่อาจที่จะทนรออยู่เฉยๆนะครับนางนั้นก็ได้พุ่งไปข้างหน้าด้วยรองเท้าเหยียบเมฆาก่อนที่จะปลดปล่อยสายสะพายนิพพานออกมาโจมตีไปที่ดาบมารเจียงอาเฉียนเห็นแบบนั้นได้แต่ส่ายหัวและถอนหายใจเฮ้อเป็นเรื่องที่ดีนะที่สาวน้อยนะมีไฟในการต่อสู้ในการแข่งขันแต่ถึงแบบนั้นนางนะก็ใจร้อนบุมบามเกินไปตัวเขาได้หันไปหาลู่โจก่อนจะพูดออกมาอีกครั้งท่านดูมั่นใจนะครับท่านดูมั่นใจนะท่านผู้โสว่าจะชนะหรือว่าท่านจะมีพลังและมีวิธีจะรับมือหรือสามารถทำลายม่านพลังนี้อยู่ในมุมมองของเจียงอาเฉียนนะครับถ้าหากทำลายม่านพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดคงจะสามารถหยุดดาบมารเล่มนี้ได้ถ้าหากไม่สามารถหยุดดาบมารเล่มนี้ได้คงจะมีแต่ต้องตายแน่นอนเฮ้อไม่มีทางทำลายม่านพลังนั่นได้หรอกลู่โจตอบกลับมาเจียงอาเฉียนได้ยินแบบนั้นนะครับถึงกับตะลึงตัวเขาพูดไม่ออกสีหน้าของเขาแข็งทื่อนะครับจนไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้เออเออเออได้โปรดผู้สูได้โปรดอย่าล้อเล่นแบบนั้นสิข้าน่ะเป็นเพียงแค่คนขี้กลัวคนหนึ่งเท่านั้นเฮ้อแล้วแต่เจ้าก็แล้วกันในเมื่อเจ้าไม่เชื่อข้าก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรลู่โจยังคงยืนยันคำเดิมชินจานได้พูดเสริมนะครับใช่แล้วแก่นแท้แห่งม่านพลังของดาบทั้งเจ็ดน่ะไม่ได้อยู่ที่นี่ดังนั้นการทำลายมันจึงเป็นเรื่องที่สูญเปล่ามันนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย <laughs> อ่ะจริงเหรองั้นมันจบแล้วมันจบแล้วเรื่องราวของเจียงอาเฉียนชายผู้ยิ่งใหญ่จะต้องจบลงที่นี่อย่างนั้นเหรอข้ายังไม่เข้าใกล้ความฝันที่จะครอบครองดาบดีๆหลายร้อยเล่มเลยข้านั้นอยากมีดาบดีๆไว้กับตัวสักล้านเล่มเจียงอาเฉียนได้พูดออกมาอย่างเป็นกังวลตูมตูมตูมดาบมันยังคงโจมตีต่อไปนะครับหยวนเอ๋อในเวลานี้นั้นได้ใช้ตัวอ่าได้ใช้พลังของตัวเองนะครับเสกม่านพลังป้องกันนางได้ซูซัดซูเซถอยกลับมานะครับในขณะที่อ่าพยายามโจมตีไปด้วยอีกครั้งหยวนเอ๋อนั้นพุ่งไปข้างหน้านะครับจู่โจมดาบมารอีกครั้งพอเถอะดูเหมือนว่ารองเท้าเหยียบเมฆาของเจ้านั้นต้องการที่จะฝึกฝนถ้าหากเจ้ายังฝืนต่อไปแหละบอกได้เลยว่าต้องอันตรายถึงชีวิตแน่ฉินชานได้พูดออกมา ดาบมารไม่คิดแยกแยะเป้าหมายโจมตี ครั้งนี้นะครับ มันเล็งไปที่ชินชานแทน แม่ใครพูดไอ้นี่โจมตีหมดเลยเนาะดาบมารตูม ชินชานเป็นผู้มีวรยุทธ์อยู่ที่ขั้นเสินถึงนะครับ เมื่อสัมผัสถึงอันตรายชินชานก็ได้รีบใช้พลังป้องกันขึ้นมา แต่แน่นอนครับมันไม่เพียงพอที่จะ แต่ไม่เพียงพอครับ ม่านพลังได้ถูกดาบมารเจาะทะลุและทำลาย ชินชานไม่อาจป้องกันตัวเองได้ เขานั้นกระเด็นลอยกลับไปชนกำแพงจนกระอักเลือดออกมา ดาบมารยังคงลอยอยู่บนอากาศนะครับ ก่อนที่จะพุ่งไปที่ลู่โจ ซึ่งเป็นเป้าหมายใหม่ ท่านอาจารย์หยวนเอ๋อได้พูดออกมาด้วยความเป็นกังวล ท่านผู้อาวุโส ลู่โจขมวดคิ้วนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาลู่โจสงสัยโดยตลอด แม้ว่า ตัวเขาเองนะครับ จะไม่รู้ว่าดาบมารเล่มนี้นั้นถูกสยบลงได้ยังไง ตัวเขาไม่คาดคิดว่าดาบมารจะมาโจมตีตัวเขาเร็วแบบนี้ ลู่โจมองไปด้วยสีหน้าอันเฉยเมย ในความจริงนะครับ ตัวเขารู้สึกทำอะไรไม่ถูกมากกว่า ในที่สุดพระเอกของเราก็ได้พูดขึ้น ถอยไปซะ เจียงอาเฉียนนะครับ ได้รีบพาชินชานกับ ตัวเองนั้นถอยไป หยวนเอ๋อที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ถอยออกมาเช่นเดียวกัน ในตอนนั้นนะครับ ลู่โจได้บินขึ้นไปอากาศ ในตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดยั้งดาบมารได้อีกต่อไป มันได้พุ่งตรง แทงไปที่ลู่โจพรึบร่างพระพุทธองค์กายาทองคำนะครับ ที่มีขนาดสูงกว่าร้อยฟุตได้ปรากฏขึ้น บุ้ม ทุกๆคนเห็นแบบนั้นนะครับ ต่างก็ตกตะลึง แม้แต่ผู้ฝึกยุทธจากสำนักย่อยเองก็หันมาดูนะครับ จนบางคนนั้นแทบที่จะลืมหายใจด้วยซ้ำพระพุทธองค์กายาทองคำที่สูงใหญ่ยักษ์ได้ปรากฏขึ้น พระเอกของเราเดินไปอากาศนะครับ เดินไปใกล้กับใจกลางของม่านพลังดาบทั้งเจ็ด